นี้นะครับก็ พอดีไปถอยปั๊ม เพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยจะ จัดการเอาปั๊มเพิ่ม ครับ ไม่รู้ว่าน้ำจะไหลทันไหม เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วไปลองดูกันครับ ต่อเรียบร้อย เอาไปช่วยตรงนู้นเพื่อให้น้ำมันหมุนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าได้ไหม อืม หมุนใช้ได้ ดีเลย เป็นอันว่าใช้ได้ ลองดูสองอันว่า น้ำจะทันกันไหม เพราะว่าจริงๆเรามีปั๊มสองตัว เดี๋ยวสังเกตน้ำสักครู่ครับ ค่อยว่ากันต่อ จะเห็นว่านะครับ หลังจากที่เราใช้ปั๊มสองตัว นะครับ ผลปรากฏว่ามีน้ำล้นออกมาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องแก้ไขต่อไปนะครับ คือ เราต้องลด น้ำที่เข้าไปสู่บ่อของเรานะครับ จาก บ่อกรองไปสู่ บ่อหลักนะครับ ผม เล็งเห็นว่าอาจจะ ผมก็เล็งเห็นว่าอาจจะลดตัวนี้นะครับ ลดปริมาณน้ำ ที่เข้าไปในบ่อจากตัวนี้เอา นะครับ ซึ่ง น่าจะ ช่วยได้นะครับ ในระดับหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะช่วยได้ขนาดไหน นะครับ ถ้าลองดูดูแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูครับ นี่นะครับ วิธีการเราก็จะทำโดยการลดตัวที่ เรา ทำหัวเจ็ตเนี่ยครับ ก็คือลดให้มันหัวเล็กลงนะครับ เล็กลงเล็กลง นะครับ ก็จะ ช่วยได้นะครับในระดับหนึ่ง แล้วเราไปลองดูกัน นะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว รอดูซิว่า ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมง น้ำจะ ไหลออกเยอะขนาดไหน นะครับ ก็หลังจากที่ลองมาได้สักพักก็น่าจะเสถียรนะครับ น้ำที่ ไหลออกมาไม่ได้เยอะมากนะครับ เป็นน้ำที่ไหลออกมา เล็กน้อยเป็นหยดๆ แสดงว่า อัตราแลกเปลี่ยนในบ่อกับข้างนอก เริ่มใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ นะครับ <coughs> ทางนี้นะครับที่สั่งมานะนี้นะครับที่
นะครับ
สั่งมานะครับ ไม่ได้กะเอามาจะใช้เป็น สองเครื่องหรอกนะครับ เพราะว่ายังไงรอบน้ำมันเท่ากันอยู่แล้ว นะครับ คือรอบน้ำมันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่สั่งมาคือเผื่อตัวนี้พังนะครับ ก็จะได้มีตัวนี้เสียบแทนได้เลยนะครับ แค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวล้างบ่อปลาด้วยนะครับ ในครั้งนี้ ถือโอกาสล้างบ่อปลาแล้วก็เติมไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพตอนท้ายทีเดียว ก็เรียบร้อยนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ รอเต็มอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รันนะครับ ประสบความสำเร็จ เย้ พบกันใหม่นะครับ